เข้ามาครับเข้ามา สวัสดีครับสวัสดีคุณรัตนาด้วยนะครับคุณแป้งสวัสดีจ้า อาฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างให้หน่อยนะครับ วันนี้แตกแน่นอนนะครับโอ้ยทุกคนเชียร์ขนาดนี้ต้องแตกแล้วนะนะไม่แตกนี่เสียเลยนะครับ มาพี่น้องนะครับนะ อ่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาปีกล้วยให้เบิ่งก่อน นะครับ ทุกคนที่เบิ่งออกบ่เฮือ อ่าดูไม่ออกยังไงก็นี่แหละเอาให้เบิ่งคือเรานะครับ นี่มันมันจะเป็นประมาณนี้อ่ะทุกคนเห็นต้นกล้วยไหม เห็นต้นกล้วยป่ะพี่น้องอันนี้ต้นกล้วยเลยนี่ เห็นไหมเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมพาไปดูของแท้ อันนี้อยู่หน้า อ่ะทุกคนเห็นต้นกล้วยไหม อันนี้ต้นกล้วยนะครับอันนี้ต้นกล้วยอันนี้ปีพี่น้องเอาปีขึ้นมาอย่างสิเนี่ย มันผมว่ามันผิดนะคือถ้าตามปกตินะครับปีกล้วยมันต้องแบบ มันต้องอยู่อ่าแถวแถว แถวแถวใบข้างเทิงไหมนะครับที่ที่ใบมันออกอ่ะ แต่นี่มันมันมากลางต้นเลยนะ อันนี้ต้นได้พี่น้อง พี่ ใบมันใบมันอยู่ตรงนี้เลยนะ นะครับเนี่ย อันนี้คือ ออกมาได้ยังไงนะครับปี พี่กล้วยมามาสอดทางพี่พี่น้องนะครับ คือนะครับคือนะ ให้ไผไปเบิงนะครับให้ นะเพื่อนผู้ใดไปเบิงเขาเจ้าก็ว่าเอ้าคือเป็ดจังซี่นะครับคือเกิดมาผมก็ไม่เคยเจอนะ เออเอาจริงๆผมดูแบบอ่ะก่อนก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้อ่ะผมก็ไปดูแบบพวกอ่าเลขนะครับมันก็จะมีทุกงวดเนาะเลขที่ว่าเลขอ่าเลขแบบผิดธรรมชาตินะครับเลขบวกแน่เลขนั่นเลขนี่แน่นะครับแต่อันนี้คือผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ อ่ะปีกล้วยทำไมมาแบบนี้ อ่ะดู นะคือถ้า ถ้าถ้าอยากให้แบบเป๊ะๆจริงๆนะครับคือ เราต้องสิว่าจังไดล่ะเขาต้องหาเบิง ลูกนะครับรอนับลูกก็ได้นะครับรอนับลูกหรือนับสิว่าจังไดล่ะ นะครับนะเขาก็ตีสามารถตีเป็นเลขได้หลากหลายนะครับ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวพาไปดูต้นจริงอันนี้พ่อแกถ่ายถ่ายรูปมาให้ดูมันอาจจะชัดหรือไม่ชัดก็ไม่รู้เนี่ยแต่มันก็ดูออกอยู่ อ่า นะครับสงสัยต้องเลขเลขเลขธูปต้องมาแล้วนะ <laughs> เลขธูปต้องมาแล้วนะครับ ใช่ไหม เลขธูปต้องมาแล้วทุกคนจ๋า เลขธูปต้องมาแล้วนะครับมาให้โชว์คอร์ดหม่องนะครับถ้าผมพลาดนี่ก็คือพลาดเลยนะครับ <laughs> นะสงสัยเราต้องได้นะเราต้องได้ย้ายสถานที่ในการจุดธูปนะครับ <laughs> อ่า อ่าไล่ได้เจ็ดเก้านะครับหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้านะครับใช่ไหม อ่าใครตีเลขได้ตีให้หน่อย อ่าตีกล้วยยังไม่มีผลงวดนี้มีแบบแน่นอนใช่ไหม <laughs> เก้าหนึ่งเก้านะครับไม่เคยเห็นนะครับอยู่บ้านเลขที่อะไรนะครับคือคือมันอยู่หน้าครับผมนะไม่มีบ้านเลขที่ ไม่มีบ้านเลขที่นะอยู่นาแต่ว่าอ่าแต่ว่ามีบ้านคนอยู่นะครับก็คือเป็นอ่าเป็นบ้านอยู่หน้านี่แหละนะครับ นะถ้าจะเอาบ้านเลขที่ก็คือ คือ อ่าสิสิเป็นบ้านเลขที่ที่แบบขอน้ำขอไฟอยู่ซื่อๆนะครับ อ่าตัวเปิดอะไรคะ อ่าโชคดีล้วนๆนะครับ อ่าครับ เลขธูปต้องมาแล้วผมบอกเลย <laughs> เลขธูปจุดหรือยังนะยังครับผมคิดว่าผมน่าจะไปจุดอยู่นู่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อนเออเดี๋ยวเบิ่งก่อนต้องไปดูทำเลก่อนนะ ยังไม่ได้ไปเห็นเลย นะครับใครตีเลขใครตีได้เป็นเลขอะไร พิมพ์ขึ้นมาได้นะครับ อ่าอ่ะ ใครตีเป็นเลขอะไรได้พิมพ์ขึ้นมานะ อันนี้ความเชื่อครับนะความเชื่อครับความเชื่อส่วนบุคคลนะผู้ใดบ่มาว่าเป็นอย่างพี่น้องนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามผมนะผมเชื่อว่านะครับ เกือบร้อยทั้งร้อยครับนะเกือบร้อยทั้งร้อยนะครับถ้าไม่เชื่อจริงนะในเรื่องตัวเลขหรือในอ่า สิว่าจังไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะก็คงจะไม่มาตามไม่มาติดตามอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็คือเกือบร้อยทั้งร้อยครับนะ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับคือ นะท่านมาให้ถึงที่แล้วเราก็ นะครับเขาก็ต้องนะอ่า นะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู อ่ะ <coughs> ตัวแรกนะครับนะอ่ะท่านใดอยากให้ผมเปิด ช่วยกันจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้ให้หน่อยอ่ะเดี๋ยวเปิดเปิดเลย ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างที่เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ จิ้มแล้วกดเพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า พร้อมขึ้นมา อายุพ่อกี่ปีคะ โอ้ผมจำไม่ค่อยได้ประมาณสามสิบกว่าๆประมาณสี่สิบหรอบอกน่าจะสี่สิบแล้วประมาณสี่สิบ สี่สี่สิบพอได้แหละสี่สิบสองหรือสี่สิบสามบรรลุนะครับ <laughs> จำไม่ค่อยได้นะไล่บ่ค่อยถือปานใดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามพ่อแกให้ <laughs> นะเดี๋ยวไปถามพ่อแกให้นะครับอ่าคุณจรนี่หวังนะครับหกเก้าสามครับ คุณศรีวิไลนะครับเก้าสองจ่าอาจารย์นะครับ อ่าอ่ะจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาก่อน อัมพร อ่ะ เอาตัวแรกไปก่อนทุกคน ปฏิโทพี่น้องปฏิโทนะครับมาแล้วมาแล้วนะครับนะ
ไม่เอ้ย
ทุกคนกดไลค์ที่ลิงก์ได้ให้หน่อยนะทุกคนกดไลค์กดหัวใจลิงก์ด้านล่างให้หน่อย สวัสดีครับสวัสดีคุณสวิงนะครับคุณโอปอคมสันนะครับสวัสดีจ้าคุณไพฑูรย์ด้วยนะ อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่รู้นะครับว่ารัฐบาลงวดนี้ฟันเลขอะไรนะครับแต่นะ สำหรับงวดนี้นะครับก็จะพิเศษนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า รัฐบาลงวดที่ผ่านมานะครับให้ไปเฉพาะตัวฟันนะเลขตัวกันไม่มีนะครับ งวดนี้นะครับก็จะมีแค่เลขตัวฟันเช่นเดียวกันนะครับทุกคนนะก็จะมีเลขตัวฟัน ตัวเดียวนะครับชุดเดียวเลยชุดเดียวจบนะชุดเดียวจบชุดเดียวปังไปเลยนะครับ
เอาออก
ไม่มีตัวกันนะ อ่ะสี่อะไรทุกคนพิมพ์ขึ้นมาให้ชื่นใจหน่อยแล้ว สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ดนะครับคุณราตรี
ตามมาพุงดีกว่า
คุณวัธิดานะครับ อ่าคุณแม่นันสี่เจ็ดมาแล้วจ้ะคุณสิริพรนะครับสี่ห้า
เฮ้ย
สี่สอง สี่สามนะครับ นะโอ้ถ้าทายไม่ถูกไม่รู้จะว่ายังไงนะทุกคนพิมพ์มาจะครบแล้วนะ
เฮ้ยนี่เลยตามดีกว่า
<laughs> พิมพ์มาจะสี่ศูนย์จน
ไม่ได้ตาม
สี่เก้าแล้วนะ <laughs> เอาไว้ผู้ใดมาสี่ศูนย์บ่
กินเลยหมวยกินเลย
<laughs> เลขศูนย์มาบ่อยนะ อ่าพอตามศูนย์แล้วบ้างศูนย์เนอะ <laughs> บางคนนะครับย่ำข่อยตามเลขศูนย์เลขศูนย์ไปใส่นะครับ นะพอไม่ตามทุกคนโอ้ยเลขศูนย์มาเอามาเอานะ คล้ายๆกันกับนอยเลยเนาะ นะครับคล้ายๆกันกับนอยเลยคันเขียวนะครับว่าเดี๋ยวคันเขียวเออ นะครับเลขศูนย์มาดีๆนะครับนะตอนไม่ตามนะครับพอนะพอเราตามนะครับเลขศูนย์บ่มีจักโตพี่น้องสุยกับว่าสุยนะครับ อ่า <laughs> อ่ะสี่เฉลยเลยทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยนะฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับหากต้องการเข้ากลุ่มฟรีนะครับลิงก์ด้านล่างเท่านั้นนะ อ่าโชคดีทุกคนนะ ปึ๊บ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 โอ้ยหก อ่าหัวอีกเกียงจริงๆนะครับจักสิเป็นตัวใดละพี่น้องนะครับนะตัวนี้เท่านั้นนะครับ อ่าต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ อ่าแคปได้แคปนะครับแคปไม่ได้จดเอานะมันเลขคู่เดียวเองนะครับ วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับโอ้ยเหลืออีกหลายหมื่นนะครับ เหลืออีกหลายหมื่นนะครับ แห้งเบาแห้งถือใจนะครับ <laughs> นะ เป็นตะขั้นเขียวเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ทีช่วงตามนะครับช่วงตามไม่ออกนะพอไม่ตามนะครับออกดีดีนะครับ นะ จะไม่ให้พูดว่าดวงได้ยังไงทุกคนนะครับ นะครับ เอลีนะครับนะมันต้อง มันต้องดวงในระดับไหนนะครับการที่เราจะถูกเลขในแต่ละงวดในแต่ละรอบในแต่ละครั้งนะครับบางท่านคือไหม บางคนนะครับคือเล่นเลขเป็นปีพี่น้องนะครับเล่นเลขเป็นปีนะ ว่าถือเลยนะครับปีหนึ่งเต็มๆนะครับนะแล้วปีหนึ่งเนี่ยมันกี่นะแล้วปีหนึ่งเนี่ยมันกี่งวดนะครับกี่งวดใส่งบไปจักบาทนะครับนะ เออ สี่หกนะครับสี่หก เน้นล่างนะครับ อ่า ผมว่านะครับสี่หกนะ นะครับสี่หกนะครับหรือหรือว่าแนวทางทุกแนวทางเลยเกี่ยวกับรัฐบาลนะครับอันนี้บอกเด้อนะครับบอกเฉพาะหน้าไลฟ์สดนะ อ่าแนวทางรัฐบาลนะครับส่วนมากนะ จะไปปังบนครับนะส่วนมากจะไปปังบน นะ อ่าสักประมาณร้อยนะสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะแนวทางที่ผมให้ไปนะครับส่วนมากจะแตกบนประมาณ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าบนนะครับนะ